สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเก่งลายพรางพ้อเหตุผลโปรโมทเว็บพนันรู้ว่าผิดแต่จำเป็นต้องทำเพื่อปากท้องความคืบหน้าล่าสุดหลังเจ้าหน้าที่บุกค้นบ้านของเก่งลายพรางเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาจากนั้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 9 พฤษภาคมนายจิรายุยิ้มอำไพหรือเก่งลายพรางอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเจ้าของร้านปลาหมึกลายพรางเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนบช.สอท.เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานภายหลังพบพฤติกรรมชักชวนและสมัครเล่นเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเก่งลายพรางยอมรับว่าได้มีการโพสต์ชักชวนให้เล่นการพนันจริงโดยได้มีการรับจ้างโดยได้รับการติดต่อว่าจ้างมาจากแอดมินเว็บพนันรายเดือนผ่านทางแชทสนทนาส่วนตัวโดยระบุให้ค่าจ้างเดือนละ 2.5 ถึง 3 แสนบาทต่อเดือนซึ่งการโปรโมทนั้นจะเป็นลักษณะของการแปะลิงก์ในช่องทางแพลตฟอร์ม TikTok ทั้งนี้สามารถที่จะรับงานในลักษณะดังกล่าวเนื่องจากว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับทั้งค่าผ่อนบ้านผ่อนรถประกอบกับยอดขายปลาหมึกที่ก่อนหน้านี้มีรายได้ประมาณ 100,000 บาทกว่าก็ลดลงเหลือเพียงวันละ 6,000 ถึง 10,000 บาททำให้ไม่เพียงพอจึงจำเป็นจะต้องโปรโมทเว็บพนันทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะของการเป็นเจ้าของเว็บพนันหรือเป็นหุ้นส่วนเว็บพนันออนไลน์แต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ